เปิดแล้วครับ โชว์รูมใหม่มาตรฐานทันสมัยใหญ่กว่าเดิม บนเนื้อที่กว่า ห้า ไร่ ตรงข้ามเซ็นทรัลศาลายา
อ่าสวัสดีคุณบีนะครับผมวันนี้นะครับได้นำรถ NISSAN X-TRAIL คันนี้นะครับเป็นรุ่นไฮบริดนะครับมาส่งให้ถึงมือคุณบีเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมเดินทางจากโชว์รูมรถบ้านคุณชวลิตนะฮะกระบี่มือหนึ่งเรื่องรถยนต์มือสองนะที่เอ่อจังหวัดนครปฐมศาลายานะครับก็มาถึงที่โคราชนะเออมาถึงที่โคราชนะมาถึงบ้านเป็นคุณบีเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมคุณบีช่วยเล่าให้ฟังหน่อยครับซื้อรถคันนี้ได้ยังไงครับ
ก็ต้องบอกก่อนว่าติดตามทางเพจทาง YouTube ครับก็ดูผ่านทาง YouTube ก็ได้ดูมาสักพักหนึ่งครับก็เจอคันที่ถูกใจก็เลยเลือกซื้อผ่านทาง YouTube ครับ
อ๋อซื้อผ่านทาง YouTube นะฮะคุณบีได้ไปดูรถตัวจริงไหมครับ
อ่าไม่ได้ดูครับก็ดูผ่านทาง YouTube เลยแล้วก็ส่งรูปส่งทางไลน์เพิ่มเติมครับเราก็ได้ดูแล้วเราได้เห็นเราก็มั่นใจที่ที่จะเลือกซื้อครับ
อ๋อ ครับคุณบีก็เป็น เอฟ ซี ท่านหนึ่งนะครับอันนี้ก็ซื้อทางออนไลน์เนาะดูดูแต่ในคลิปใช่ไหมฮะ
ครับ ใช่ครับดูใน
แล้วแล้วในคลิปกับตัวจริงเนี่ยต่างกันไหมครับ
อ่าไม่ได้ต่างครับตัวจริงก็ดูสวยตามตามที่ที่เราตั้งเป้าไว้ที่ที่เราคาดหวังไว้
อ๋อ ครับก็สวยตรงปกถูกใจนะครับผม
ใช่ครับถูกใจครับ
อันนี้คุณบีก็ได้ซื้อเอ่อดูในคลิปเนาะไม่ได้ดูตัวจริงแล้วก็ซื้อจัดไฟแนนซ์ใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่ครับจัดไฟแนนซ์ครับไฟแนนซ์วิ่งไปหาถึงบ้านเลยครับ
เอ่อแล้ว อ๋อก็อยู่เฉยๆนะครับไฟแนนซ์ก็วิ่งมาหาไม่เซ็นเองแล้วผ่านยากไหมครับไฟแนนซ์เนี่ย
อ่าไม่ยากครับเอกสารครบก็ดำเนินงานไม่กี่วันก็อนุมัติเรียบร้อย
อืมก็ไฟแนนซ์ก็ไม่ยุ่งยากนะครับ
ใช่ครับ
แล้วก็เอ่อคุณบีก็ได้รับรถเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม
ใช่ครับ
นี่ก็ขอขอบคุณคุณบีมากนะครับก็คุณบีใช้รถคันนี้นะครับก็ขอให้มีความสุขความเจริญยิ่งขึ้นไปนะครับผมหน้าที่ร่างเอ่อสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะหน้าที่การงานเจริญรุ่งเรืองนะครับขอขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ครับ ครับสวัสดีครับ